สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา cast เกม Dream League Soccer นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นสัก สี่ตา มา เปิดเสียงก่อน เอาดังไปดังไปโอเคก็พอ นี้นับเป็น ตาแรกนะครับ มองใครไม่รู้
Rooney.
ดูนี่วิ่ง ที่บ้า
Rodriguez.
ยิง ยิง
Good effort, close, but not close enough.
โอเค เกมนี้หัวร้อนได้
Messi.
ยาก บอกเลย หัวร้อนยากมากเพราะว่ามัน
Oh, and that's given away.
ทำแม่ง กากนะแต่ถ้าเจอพวก บาซ่าเนี่ยแม่งฟาวหัวร้อนเลย
Played in field.
หายไววอด อ๋อ
Oh, and that's given away.
ทำไมกันนะ เอ้า โอ้เข้าไปแล้วเข้าไป เปิดบอล เอ อ
Sends it long.
เออ
Rodriguez.
เออเออเออ ดูนี่ยิงโอ้โหสวยงาม เป็นการเปิดบอลจากกองหลังขึ้นมาถึงกองหน้า
Diarra. Takes the ball cleanly.
โอเคครับถ้ายอด subscribe ผมถึง
Well intercepted.
เท่าไหร่วะ สัก สามสิบนะ ถ้ายอด subscribe ผมถึงสามสิบนะครับ
Good challenge. Ibrahimovic.
ผมจะแจก True Money ครับ ร้อยห้าสิบ นะ
Oh, he takes the ball cleanly.
ผมจะส่งแจกนะครับก็
Good ball.
ผมจะเปิด โค้ดนะครับให้คนเลือกเลขแล้วผมก็จะส่ง
Keeper collects that one.
เอาว่าได้ใคร ซึ่งใครที่ได้เนี่ยผมจะติดต่อไปนะ
Blows his whistle there, and it's
เจอกับ
And we're off. This should be an entertaining game. Messi, Rooney,
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องบอลเท่าไหร่นะ
Ibrahimovic.
อาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะ
Oh, he scored.
โอ้โหลูกนี้ โอเลี้ยง โอเลี้ยงยิงสวยมาก ชิ่งกันไปชิ่งกันมาสุดท้ายมาที่โอเลี้ยงและโอเลี้ยงตวัด ด้วยขวาบน
Will that be the first
พุ่งอย่างแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น อย่า อืม เอาอะไรวะ
The account?
ยิงดิดุมเบีย
Oh, and that's given away. Good effort there.
ทีมแล้วดีกว่านะ ทีมอะไรวะ ผมเคยเจอบาซ่ากับ แมนซีไปแล้วนะครับโอ้โหแล้วก็แมนยู ถือว่า กากมาก ยกเว้นบาซ่านะบาซ่านี่ถล่มไป สี่ศูนย์แม่ง
Out there. Short throw.
บอกเลยนั้นนางโคตรหัวร้อน
Inside.
ทำอะไรไม่เป็นเลย
Good stuff. He reads the game so well. Well intercepted. Oh, it's Rooney. Great save. I think it was
เซฟได้ เซฟได้เซฟไป ฮึบ มองดินี่แหละ
You'd expect a player
แม่งเอ้ย กาก
the target.
ไม่ มอง
Rooney.
นี่ส่งไปเมสซี่บอกคุณจะวิ่งถึงไหมเนี่ย นี่บอกคุณยังไงไอ้อีบ้าเนี่ยเออ
And he stayed onside.
โอ้
Oh, he scored. He
โอเค
so easy.
เรียบร้อยไป เย่ มา โดมา ส่งอืม ติดกัน ใจเย็น ใจเย็น กูบอกใจเย็นโอ้ ใจเย็น ไอ้เหี้ย หลายที ขอบคุณ โอ้ มอง สวยงาม โอเลี้ยงอีกแล้วหรือเปล่า เรายิงได้แล้ว โอ้เลี้ยงสองลูกแล้วนะ เดี๋ยวปั้นมันดีกว่าให้เป็นเดอะแฮตทริก
Ibrahimovic, Messi.
ยิงโอ้ย โอ้โห ยิงมาดีแล้วนะ
And we're into stoppage time now. Cleared forward by the goalkeeper.
ที่มาแบบยอดแล้ว นี่ อืม อืมสัตว์
Half time then.
โอเค
Here we go then, the second half. Another fifty-five minutes to enjoy.
นี่รู้ทางเลย
Messi, great save. I think it was
เกือบเข้าครับ คอยดูนะโกผมวิ่งเข้าไปยิงคนเดียวหน้าปากซอย
Good possession. Looking for the striker.
ดู ไหน
Sends it forward.
ยิง แอนโอวาย เอาคิดว่าสองตาดีกว่านะ
Strong challenge there.
เพราะสองตาก็น่าจะนานอยู่
And Rooney.
สองตาหนึ่งวายครับ ไม่ใช่ สองตาพอ มันจะนานเกินไป เพราะว่าลงคลิปมันจะลงช้าครับ
Into the danger area.
น่ะโอ้ โอ้ไม่ไม่ไปวิ่งเอาบอลอ่ะ โอ้ย
Seen defending mistake.
ไม่เป็นไรนำอยู่
They don't concede any more. Rooney.
นี่ นี่ โอ
Oh, nifty bit of footwork there.
้
That's a dangerous area to lose the ball. Good ball. Oh, and he scored.
สวยงามครับเมสซี่
And inside Himself. Great tackle. Oh, that was close. Messi!
อีกแล้ว
Well on target. No cards from the referee today. Messi, three goals.
สวยงาม แฮตทริกด้วย เหลือสามลูก
Let's hope they don't concede anymore. Good challenge. He's onside here. Gets the shot in.
เฮ้ย
Just off target.
มันเสาออก
Come ahead now, and this should be the win for them. Ibrahimovic. Messi.
ผมว่า intro ที่ผมลงอ่ะผมว่าผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่ายิ่งเรา cast เกม ถ้ามันมี intro ที่สวยๆหรูๆแล้ว cast เกมไม่ดีมันก็ไม่มีความหมายครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ